วิธีการต่อ Wi-Fi เครื่อง Commercial LG สำหรับระบบ iOS นะคะ จะต้องดาวน์โหลดโปรแกรม TestFlight ขึ้นมาก่อนค่ะ แต่ว่าถ้าเป็น Android สามารถข้ามขั้นตอนนี้ออกไปได้เลยค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เปิดโปรแกรม TestFlight ขึ้นมาค่ะ กด Continue กด Agree ค่ะ แล้วสามารถปิดแอปทิ้งได้เลยค่ะ หลังจากนั้นค่ะ เปิดกล้องแล้วสแกน QR code เพื่อดาวน์โหลดแอปพลิเคชันค่ะ สำหรับใครที่ใช้มือถือ Android นะคะ ให้เข้า Play Store แล้ว Search Laundry Lounge Installer แล้วดาวน์โหลดแอปพลิเคชันออกมาได้เลยค่ะ ส่วนท่านที่ใช้ระบบ iOS ค่ะ หลังจากสแกน QR code แล้ว เขาก็จะวิ่งมาที่หน้า Laundry Lounge Installer กด Install ได้เลยค่ะ เมื่อดาวน์โหลดโปรแกรมเข้ามือถือเรียบร้อยแล้ว เปิดโปรแกรมขึ้นมาได้เลยค่ะ คลิก Next Start Testing เลือกประเทศไทย กด Start ตามสเต็ปนี้ได้เลยค่ะ หลังจากนั้นค่ะจะต้องสมัคร Account กด Create Account ค่ะ คลิกโอเค Select All แล้วกดโอเค ใส่อีเมล ตั้ง Password fill วันเกิดค่ะ หลังจาก Create Account Login เรียบร้อยนะคะ เราก็มาเริ่มที่หน้าเครื่องได้เลย กด 3 ปุ่มบนค้างไว้ เครื่องจะโชว์รหัส REQ ตรง Wi-Fi จะกระพริบแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นกลับมาที่หน้ามือถือของเรา กดเพิ่มอุปกรณ์ด้านล่าง เมื่อเข้ามาถึงหน้านี้นะคะ ให้รอสักพักหนึ่ง โดยปกติแล้วเนี่ย มันจะเด้งขึ้นมา ให้กดเชื่อมต่อค่ะ แต่ว่าถ้าไม่มีอะไรขึ้นเนี่ยค่ะ แบบเนี้ยอย่าเพิ่งออกจากแอปนะคะ ก็คือให้กดหา Wi-Fi แบบนี้ค่ะ โดยที่ยังค้างหน้านั้นอยู่ แล้วเลือกหาตัว LG Smart Laundry ที่ลงท้ายคำว่า Open แบบนี้ค่ะ แล้วก็คลิกเชื่อมต่อ หลังจากนั้นกลับมาที่หน้าเดิมค่ะ พอกลับมาที่หน้าเดิมเนี่ย เขาก็จะหมุนๆอยู่อย่างนี้ รอสักพักก่อน หลังจากนั้นค่ะแอปพลิเคชันก็จะวิ่งไปที่หน้า Wi-Fi ให้เราเลือกว่าเครื่องอาจจะต่อกับ Wi-Fi ตัวไหน แล้วก็เลือก Wi-Fi ของเราแล้วเข้ารหัสผ่าน Wi-Fi ที่ตั้งเอาไว้ได้เลยค่ะ เมื่อใส่รหัส Wi-Fi เสร็จแล้วเนี่ย ตัวเครื่องเขาก็จะโชว์แบบนี้ค่ะ รอสักครู่หนึ่งเขากำลัง pair กันอยู่ ระหว่างเนี้ยตัวหน้าเครื่องอะค่ะเขาก็จะขึ้นรหัส แล้วก็ไฟหน้าเครื่องอะค่ะจะกระพริบแบบนี้ไปเรื่อยๆ หลังจาก pair ติดแล้วเนี่ยมันจะขึ้นตัวหน้าจออย่างนี้ขึ้นมา ให้เราตั้งชื่ออุปกรณ์ เช่น Washer 1 เครื่องซักหมายเลข1เนี่ยให้เรารู้ว่าตัว Wi-Fi ตัวเนี้ยคือเครื่องเครื่องไหน หลังจากนั้นกลับมาค่ะ หน้าจอตรงเนี้ยจะกลับไปเป็นหน้า Push ก็คือหน้า Standby เหมือนเดิม ถือว่าเสร็จเรียบร้อยค่ะ ต่อไปเราก็มาเริ่มต่อ Wi-Fi เครื่องต่อไปกันค่ะ กด 3 ปุ่มบนค้างไว้เหมือนเดิม จนหน้าจอกระพริบขึ้นรหัสนี้ เสร็จปุ๊บกลับมาที่มือถือ กดจุด 3 จุดบนขวา คลิกเพิ่มอุปกรณ์ ตัวแอปก็จะวิ่งมาที่หน้านี้เหมือนเดิมค่ะ รอสักแป๊บหนึ่งถ้าไม่มีอะไรขึ้นมาก็กดหา Wi-Fi เหมือนเดิมค่ะ โดยที่ไม่ต้องออกจากแอปพลิเคชันนั้น หลังจากนั้นเขาก็จะหมุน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 แล้วหน้าจอก็จะเปลี่ยนไปเป็นหน้า pairing ค่ะ ก็คือกำลัง pair เครื่องกันระหว่างกันอยู่ ระหว่างนี้ตัวหน้าเครื่องก็จะกระพริบแบบนี้เช่นกันเหมือนเดิมเลยค่ะ หลังจาก pairing เรียบร้อยแล้วเนี่ย เราก็กลับมาที่หน้าแอปพลิเคชันเหมือนเดิมค่ะ อันเนี้ยต้องเลือกที่แถบขวานะคะ ที่เขียนว่าเครื่องอบผ้า แล้วก็เปลี่ยนชื่ออุปกรณ์เหมือนเดิมให้เรารู้ว่าอันเนี้ยคือเครื่องไหน เมื่อตั้งชื่อเสร็จกดตกลง กลับมาดูที่หน้าเครื่องค่ะ เขาก็จะวิ่งกลับมาเป็นหน้า Standby คือคำว่า Push เหมือนเดิมเป็นอันเสร็จเรียบร้อยค่ะ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้จะช่วยเพื่อนๆได้ไม่มากก็น้อยนะคะ สำหรับใครที่สนใจค่ะ เครื่องซักอบเชิงพาณิชย์ LG Commercial สามารถติดต่อเราทางนี้เข้ามาได้เลยค่ะ มีบริการครบวงจรตั้งแต่ขายเครื่องเปล่า จนพร้อมติดตั้งพร้อมใช้งาน หรือพร้อม built-in พร้อมเปิดร้าน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ